จิตวิญญาณ ความเชื่อ ชาวล้านนากับปราสาทหลังความตาย ทำไมคนล้านนาเวลาเสียชีวิตแล้วถึงใส่ปราสาทอันวิจิตรงดงาม แล้วนำไปเผาหรือทำพิธีกรรมทางศาสนามาฟังกันเลยค่ะ การสร้างปราสาทจำลอง หรือสร้างปราสาทให้ผู้ล่วงลับในวัฒนธรรมล้านนาเป็นประเพณีที่มีความสำคัญและงดงามมาก ซึ่งสะท้อนถึงความเคารพ ความรักต่อผู้ที่จากไป ในวัฒนธรรมล้านนา การสร้างปราสาทจำลอง หรือเรียกว่าพระศาสตร์ในภาษาเหนือ เป็นส่วนหนึ่งของพิธีกรรมที่แสดงถึงวิญญาณของผู้ล่วงลับไปสู่สวงสวรรค์ ปราสาทที่สร้างขึ้นจะสร้างขึ้นจากวัสดุธรรมชาติที่พบได้ในพื้นถิ่น การสร้างปราสาทมีความหมายลึกซึ้งในทางศาสนาและจิตวิญญาณ โดยเชื่อว่าการสร้างที่พักพิงชั่วคราวให้กับวิญญาณก่อนที่จะขึ้นไปสู่สวงสวรรค์ นอกจากนี้ยังเป็นการแสดงถึงความกตัญญู ความเคารพต่อบรรพบุรุษหรือบุคคลที่เคารพรัก กระบวนการสร้างปราสาทนั้นเต็มไปด้วยประเพณีและศิลปะที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนาน ชาวบ้านช่วยกันในการสร้างปราสาทและประดับประดาให้สวยงามที่สุด พิธีกรรมนี้ไม่เพียงแต่จะเป็นการส่งวิญญาณ ยังเป็นการเสริมสร้างความสามัคคีในชุมชนอีกด้วย ในวันสุดท้ายของพิธี ปราสาทนี้จะถูกเผาไปพร้อมกับศพของผู้ล่วงลับ เป็นการส่งครั้งสุดท้ายให้กับวิญญาณ ให้เดินทางไปยังที่ที่สงบสุข และการเผาปราสาทเป็นการแสดงถึงการปล่อยและส่งมอบผู้ล่วงลับไปยังสวงสวรรค์อย่างแท้จริง ประเพณีการใส่ปราสาทของชาวล้านนา จึงเป็นพิธีกรรมทางศาสนา และเป็นการแสดงความรักความเคารพ และการรวมตัวของคนในชุมชนที่มีความหมายลึกซึ้งและงดงามยิ่งนัก ปราสาทนั้นที่สร้างขึ้นจะมีรูปร่างและลักษณะแตกต่างกันไป ตามฝีมือของช่างศิลปะล้านนาพื้นถิ่น หรือแล้วแต่ทางเจ้าภาพของผู้ล่วงลับ ท่านจะบรรจงสร้างในรูปแบบลักษณะแบบไหน มีทั้งแบบที่เป็นรูปร่างหงส์ รูปร่างปราสาท รูปร่างอื่นๆมากมายที่สวยงามสุดแล้วแต่จะบรรจงสร้างตามความชอบและความพอใจของผู้เป็นเจ้าภาพในจัดงานศพนั้น ส่วนปราสาทที่มีรูปร่างเป็นหงส์จะมีลักษณะที่วิจิตรบรรจงงดงาม เหล่าช่างผู้สร้างจะต้องมีฝีมือและมีความสามารถ และมีจิตใจที่สงบเยือกเย็นจึงจะสามารถประดิษฐ์ปราสาทขึ้นมาได้อ่อนช้อยสวยงาม ปราสาทหงส์ หงส์เป็นสัตว์มงคลที่อยู่คู่กับตำนานของบรรพบุรุษเรามาช้านาน ชาวล้านนาเชื่อว่าหากใช้ปราสาทเป็นรูปหงส์ ผู้ล่วงลับก็จะได้ขี่พญาหงส์ไปยังสวงสวรรค์นั่นเองนะคะ นี่ก็เป็นศิลปะที่งดงามของชาวล้านนาและสืบทอดกันมา นานนับชั่วรุ่น นานเท่านานสืบทอดกันมา นับว่าทุกวันนี้รับจะหาดูได้ยากมากขึ้นทุกวันทุกวันค่ะ ก็ได้รับฟังกันไปแล้วนะคะกับตำนานของการใส่ปราสาท ให้แก่ผู้เสียชีวิตแล้วชีวิตหลังความตายก็เชื่อกันว่าจะได้ไปสู่สวงสวรรค์นั่นเองนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะวันนี้เรามีสิ่งดีๆมานำเสนอให้กับท่านค่ะ
นำเสนอไอเดียอาชีพทำเงิน รวยเร็วในยุคอนาคต ในรูปแบบ อีบุ๊ก เราได้รวบรวมอาชีพ กว่า สี่สิบ อาชีพ ใน อีบุ๊กเล่มนี้ให้คุณไว้เรียนรู้เป็นไอเดีย ซึ่งอาชีพเหล่านี้จะเป็นอาชีพที่สามารถทำเงินได้และเป็นที่ต้องการในยุคอนาคตที่จะมาถึงอีก ห้า ปีถึง สิบ ปีข้างหน้า หากท่านได้รู้และทราบข้อมูลตรงนี้ล่วงหน้าท่านก็สามารถวางแผนแนวทาง ชีวิต ครอบครัว ลูกหลาน ให้มีอาชีพที่สอดคล้องกับความต้องการของยุคอนาคตได้ อีบุ๊กที่เรารวบรวมนี้ราคาเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท ท่านใดสนใจทักข้อความใต้คลิปนี้หรือ ไลน์ แอดใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ ครูปุ๊กศิริรัตน์ไอเดียอาชีพทำเงิน สิบ ล้านสร้างได้ด้วยตัวคุณเองแค่รู้วิธีการ สวัสดีค่ะ